อืม
อ่ะครับ
เออ
<laughs> อารมณ์ดีขึ้น
กลับมาว่า กลับมาว่ากันต่อนะครับ <laughs> ผม
คือจริงๆแล้วพวกเราก็วิจารณ์ไปตามเหตุและผลนะคุณหยองนะ
ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะฮะมันเป็นเรื่องจริงและผมก็มั่นใจว่ามีพี่น้องคนไทยและท่านผู้ชมเนี่ยมีความคิดคล้ายๆกับผมนี่แหละครับ
อืม
คือถ้าคุณไม่พร้อมที่จะบวชคุณจะบวชทำไมใช่ไหม
ครับครับ
เออพอคุณไปบวชแล้วคุณก็ไปสร้างปัญหามีอีกเยอะฮะพระดูดกัญชาพระดมทินเนอร์มีเยอะแยะฮะ
โอ้เยอะ
อืม
เนี่ยในคลิปในอะไรเนี่ยมีเห็นเยอะแยะ
มาก
แล้วก็ปล่อยให้หลุดมาคือจงใจเลยนะ
เออควรจะมีสารวัตรพระ
เออ
เหมือนสารวัตรนักเรียนสารวัตรทหาร
ครับ
เนี่ยต้องมีฮะต้องไปตรวจสอบเลยต้องมีตรวจสอบบางทีพระโอ้โหพูดจากันเหมือนยิ่งกว่า
มันไม่สำรวมแล้วล่ะ
ไม่สำรวมไม่สำรวมแล้วก็
ไม่สำรวม ความ
โกหก
ความน่าเชื่อถือมันหายไปเยอะ
อ่า
ๆมัน
ก็
แต่
มันหมด
ใช่
ว่าพระดีๆเราก็พร้อมที่จะกราบไหว้ท่าน
เลย
เรากราบไหว้อยู่แล้วเราเป็นคนไทยเราเป็นคนไทยเออเราเป็นคนไทยหัวใจเรามัน
อยู่แล้วนะ เออ เออไม่ได้
เราศาสนาพุทธเจอที่ไหนเราก็อยากจะไหว้
เออ ศาสนาพุทธ แต่แต่ที่นี่เราต้องบำรุงดูแลศาสนาของเราให้มันเออมีความศักดิ์สิทธิ์เทียบเทียมกับศาสนาอื่นเขาที่เขาเคร่ง
อ่าใช่สิคุณหยองใช่ใช่
ใช่ไหมฮะอย่างพี่น้องชาวอิสลามก็ดีศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์
คิด
ศาสนา
อะไรที่มีอยู่ในโลกเนี่ยนะ
อะไรก็ ที่มีอยู่ในโลกเนี่ยทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ศาสนาเราจะมาสอนให้คนเป็นคนเลว
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะเออเพราะว่าเห็นพระทำแบบนี้เรา
ครับ
พี่น้องศาสนาอื่นเขาจะมองเขาจะคิดยังไง
ผมกลัวว่าไอ้เด็กรุ่นหลังๆจะมองศาสนาผิดเพี้ยนไปไงจริงๆศาสนาเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่สวยงามอยู่แล้วแต่คนเท่านั้นนะคนที่เข้าไปบวช
ผิดเพี้ยนไปฮะ เออ
ใช่
ไปอาศัยผ้าเหลืองเนี่ยเอาง่ายๆตรงๆเนี่ยจะไปไปทำลายศาสนา
เราต้องฝึกอบ ฝึกอบรมบ่มนิสัยว่าก่อนที่คุณจะเข้าไปบวชเนี่ยคุณจะต้องตัดทุกอย่าง
อ่า ครับ
ตัดขาดโลภโกรธหลงทั้งหมดแล้วก็ทำจิตให้บริสุทธิ์เพื่อเข้าสู่ร่มกาสาวพักอะไรที่ว่ากันเนี่ยนะนะ
มันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เอาสักแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็
แปดเก้าสิบก็ยังดี
ก็
ก็ยัง
ฮะ
ยังโอเคแล้วอ่ะ
ดีอะนะ
ถือว่าถือว่าท่านได้ปฏิบัติแล้วแต่ที่โอมาแล้วยังมามีเรื่องกับชาวบ้านมาต่อยมาตบคนบนรถไฟมันไม่ได้
อ่า อ่าอย่างนี้เนี่ยพระมันต้องมีจิตเมตตานะคุณหยองนะ
ต้องมีต้องต้องไม่มีโกรธต้องไม่มีโลภไม่มีหลงนะฮะ
ครับ
อ่ะอันนี้
อ่างั้นก็อยากจะฝากกันไว้ตรงนั้นนะครับ
อ่าเวลาโกรธโกรธกันเขาตบกันที่ดอนเมืองมีมีคลิป
เออเออมันมีคลิปเนี่ยคุณหยองเขาเขาบอกว่าเขาตบสนั่นดอนเมืองสาวไทยฉุนสาวจีนแซงคิวเนี่ยอันนี้เขาถือว่าเขายังเป็นปุถุชนธรรมดา
<laughs> ผมอยากดูคลิปเนี้ย ไอ้ปุถุชนนี่พอ
ไม่ได้ไปบวชไปเรียนไง
ไม่ได้อ่ายังพอทนได้เอาพอรับได้
อ่า จะไปดูไหมล่ะ
เอาก็ขอดูหน่อย
อ่าไปดูคลิปซิว่าสาวไทยเนี่ยไปตบสาวจีนเขายังไงอ่า
มันถึงดังสนั่นดอนเมือง หนู หนูส่งไลน์ให้พี่มั่งฉันหายไปไหน
อืม
เอาละครับท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้เห็นอะไรหรอกครับ แต่เมื่อเกิดความชุลมุนวุ่นวายเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้มีการสอบถามและพูดรู้ว่า
ใช่
เกิดอะไรขึ้น
มันมันเกิดเหตุยังไงเนี่ยคุณหยอง
เกิดก็คือประมาณว่าสาวจีนกับสาวไทยนี่แหละแกก็เข้าแถว อยู่รอยืนนานแล้วสาวไทยคนนี้แกก็ยืนรอนานรอจะซื้อตั๋วรอจะทำ
เออ
อ่า
ธุรกรรมกับอ่า
สายการบิน
สายการสายการบินนี่แหละแต่ปรากฏว่าสาวจีนมาจากไหนก็ไม่รู้แซงคิว
อ่าอะไรเงี้ยนะ มนุษย์ป้า
อ่า
ที่เขาเรียกกันอยู่ตอนทุกวันนี้นะ
อ่าอ่ามายืนดักหน้ามา มาไม่สนใจเหมือนไม่เหมือนเห็นเขาเป็นหัวหลักหัวตออะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ฉันยืนอยู่ตั้งนานแล้วเธอมาจากไหนเนี่ย
ครับ
อ่าคนไทยก็อย่างว่าแหละศักดิ์ศรีเนาะ
ตบพวไปทีหนึ่ง
ตบพัวไปหน่อยเดียวเอง
ก็เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวาย
ก็ <laughs> เกิดเหตุวุ่นวายอ่ะ
อย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละ
อ่ะก็ว่ากันไป
อ่านะ
อันนี้เขาบอกว่าอันนี้น่าดูฮะผมชอบดูเนี่ย
ครับ
เรื่องราวแบบนี้หัวใจแทบวาย
อ่า
วางลอบ ดักปลาติดงูเหลือมสองตัว
โอ้โห
ตอนแรกนึกว่าเป็นปลากระทิงใช่ไหม
นี่นึกโอ้โห
เห็นตัวลาย
ปลากระทิงตัวขนาดนี้ก็ไม่ไหวแล้ว
ๆมันยาวเกินปลาไปแล้ว
อันนี้ไทยรัฐนะฮะวันที่ยี่สิบเจ็ดนะห้าเจ็ดนี่ฮะเขาบอกว่าที่จังหวัดอ่างทองได้รับแจ้งจากนางสำราญนะครับยินดีอายุสี่สิบห้าปีเจ้าของบ้านนะ
ห้าห้าสิบสี่ปี
อ่าฮะ
ห้าสิบสี่ปีอายุเจ้าของบ้านอยู่ที่หมู่หกตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองหลังจากว่าหลังจากที่กู้ลอบดักปลาแล้วไปพบงูเหลือมตัวขนาดใหญ่ติดอยู่ในลอบจำนวนสองตัวนะฮะ
โอ้ยมาไงตั้งสองตัว
ก็งูเข้าไปกินปลาน่ะแต่บริเวณคลองคลองตะแผน ด้านหลังบ้าน
ตะแผนเนียมเพชรหรือเปล่า พ่อเพชรโพธิ์ทองอ่ะ
<laughs> โอ้โหทางเจ้าหน้าที่ได้ เจ้าหน้าที่
<laughs> ขำถ้าพูดเพชรโพธิ์ทองคนวงการต้องหากิ้ง
วีอาร์
อ้าว
กู้ภัยนะฮะเร่งเดินทางไปที่เกิดเหตุพบ อ่าโอ้โหตัวใหญ่จริงๆนะ
พบนายสุนทรเชื่อมแสงอายุห้าสิบแปดปีได้นำลอบดักปลา
นะ
ที่ด้านหน้ามีงูเหลือมขนาดใหญ่จำนวนสองตัวติดอยู่ขึ้นจากคลองมาวางไว้ที่ริมตลิ่งฝั่งคลอง
ฮะ
ด้านเจ้าที่ วี อาร์ กู้ภัยตรวจสอบเพราะว่าเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่สองตัว
โอ้โหดูดิ
โอ้โห
ตัวหนึ่งมีท่าทางดุร้ายนะ
อ่า
อ่าส่วนอีกตัวนอนนิ่งเมื่อตรวจสอบดูอย่างละเอียดพบว่ามีงูเหลือมโชคร้ายตายแล้วหนึ่งตัวอ๋อ
โอ้ก็คือตายก็คือว่าอาจจะ ขาดอากาศหายใจนะเพราะ
คือคือติดอยู่ในนั้นนะนะ
ติดติดอยู่ในน้ำอ่ะ
เขาก็น่าจะ
มันเข้าเข้าไปกินปลาเข้าไปกินปลาเสร็จปุ๊บแล้ว
ขาดอากาศหายใจอย่าง ของติดอยู่นานนะคุณหยอง
ไอ้ตะข่ายมันก็ดิ้นไปมันก็รัดคอเนาะ
ติดอยู่นาน อ่าอ่า
อ่าวัดความยาวได้
อัน
สามจุดสี่ศูนย์ เมตร แล้วนำ
โอ้
มาใส่ถุงปุ๋ยเพื่อที่จะอ่านี่ตัวที่ตายนะไปขุดหลุมฝัง
ตัวที่ตาย ฮะ
ด้านในตอนเปิดเผยว่านำลอบไปดักปลาในลักษณะ
รอบรอบจะเหมือนไซนี่แหละอืมอืมอืม
อืมแบบแบบที่เรียกว่าคอนโดนะ
ฮะ
ที่มีขนาดกว้างหนึ่งเมตรยาวแปดเมตรไปวางดักปลาไหลในลำน้ำคลองตะแผนที่บริเวณหลังบ้านและในตอนเช้ามืดไปเก็บกู้ลอบแล้วก็คือกับตกใจแทบช็อกมาเพราะว่ามีงูเหลือมขนาดใหญ่จำนวนสองตัวอยู่ในลอบคิดว่าน่าจะเป็นงูเหลือมคู่ผัวเมียที่ออกหากิน
ฮะ
และเห็นปลาที่ติดอยู่ในลอบจึงมุดเข้าไปกินปลาในลอบแต่ไม่สามารถออกมาได้ทำให้จมน้ำตายหนึ่งตัวก่อนที่ตนจะมากู้ในตอนเช้าเนี่ยนะครับ
อ๋อ
อ๋อเขาเป็นสามีภรรยากันมั้งคุณหยอง
ฮะฮะฮะ
ไปไปสองคนผัวเมียเลย
ทำมาหากินกัน
<laughs>
ก็รักกันอะนะ
ใช่ใช่
ฮะ
เออนี่ก็ก็อ่ะก็
น่ากลัว
ดีที่เป็นงูเหลือมนี่นะที่ที่
ถ้าเป็นงูอย่างอื่นนี่น่ากลัวนะ
ก็ต้องระวังพี่น้องที่หาปูหาปลา
แต่อัน
ถ้าเป็นพวกงูเห่างูอะไรโอ้ยุ่งเลย
ฮะ อ่ะวันนี้วันอาทิตย์เราจะให้ดูคลิปคลิปคลิป
มีคลิปอีกแล้วนะ
มี
อันนี้ถือว่าเป็นควันหลงแล้วกันนะคุณหยองนะ
คลิป อ่า
ชาลิวชับปุยเนี่ยพอพอจะนึกออกใช่ไหมเป็นใคร
โอ้โหใครไม่รู้จักนี่เชยเชียว
แน่
เชยเชียวตอนนี้ไม่อยู่สาวๆประเทศไทยไม่เป็นอันหลับอันนอนกันละ
กรี
กรีดกันแน่หน้าเทแต่ตอนนี้แกก็มีแฟนแล้วแกก็บินกลับไปที่เนเธอร์แลนด์หรือเปล่าไม่รู้นะไป
๊ดกันหน้าดู สวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่า
แกเป็นลูกครึ่งสวิตแต่ว่าแฟนแกอยู่ในเนเธอร์แลนด์
เหรอ
เขาว่ากันอย่างนั้นนะแล้วก็ไปอยู่กับแฟนไปดูเลยโอ้โห
อืม
ตอนนี้เขาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน
ครับ
ในทางความหล่อฝีมือเท่เออเก่ง
อืม ถ้าเดินผ่านแล้วว่าเออเดินคู่กันไประหว่างคุณหยองกับคุณชาลิวเนี่ย
โอ้โหคุณค่าเอาปากหรืออะไรพูดเนี่ย
มันสูสีไหม
แยกแยกกันยาก
มันเอาไปเทียบเขาได้เหรอ
มันห่างกันราวฟ้ากับเหว
เออใครก็จะมามองผม
นี่ถ้าแน่จริงเดินคนละฝั่งถนนไหมดูซิคนเขาจะมองใครมากกว่ากัน
มองเราเยอะเขามองว่าเราบ้า
เออเราประหลาดไง
เออถ้าไปกันนี้เราประหลาดกว่า
เอาไปดูคลิปคุณชาลิวเขาหน่อยนะครับ
อ่าก่อนที่เราจะมาว่าข่าวกันเนาะอืม
เขาทำอะไรลองไปดู
เขา
อืม
ชาลีชับปุยอะไรวะชาลี
ชาลิวชับปุย
ชับปุย
เป็นนักเตะ
นี่ นักเตะศูนย์หน้าของที่
บุรีรัมย์เหรอ
ของทีมชาติไทยนะครับทีมชาติไทยแต่ไม่
สโมสรบุรีรัมย์
ต้องสโมสรน่าจะตอนช่วงที่เขาอยู่บุรีรัมย์เนี่ยอันภาพนี้นะฮะช่วงที่บุรีรัมย์ ก็ตอนเป็นเป็นเพชรปีที่แล้วหลังจากที่ชาชาลียังไม่ได้มีชื่อเสียง
ยังไม่แจ้งเกิดว่างั้น
ยังไม่ได้แจ้งเกิดก็มาแจ้งเกิดกับ ทีมชาติไทยนี่เลยนะฮะ
ครับ
แต่ตอนนี้โอ้โหทุกสื่อนี่
ไปแล้วติดลมบน
โอ้ไปแล้วฮะตอนนี้แกกลับไปหาแฟนแกแล้วนะฮะสาวไทยก็นั่งร้องไห้กันไปอ่ามีอะไรให้ช่วยก็บอกนะฮะสาวไทย
<laughs> จะเอาไปทำปุ๋ยอะไรอ่ะ
เพราะว่าชาลีก็ไม่อยู่แล้วไงเออมีอะไรก็บอกพวกเราได้
เออ
เออคุยกับลุงบ้าง
โอ้
มาคุยกับลุงกันบ้างนะฮะ
เวรกรรมแท
อันนี้เราต้องยอมรับว่า
้
ครั้งนี้เนี่ยไทยชนะแบบสวยงามขาวสะอาดเป็นที่ยอมรับแล้วสมควรอย่างยิ่งที่จะเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะครับ
ๆอืม ครับ
จากโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองชื่อนี้คุณการันตีเลยไปเลยว่าของแท้ครับ
จำไว้
อ่าจำไว้เลยว่าวันนี้ได้นำความสุขอันใหญ่หลวงมอบให้คนไทยเป็นเป็นอาจจะเป็นความสุขที่ เป็นทางใจนะนะทางใจที่เรารอคอยกัน
ครับ
คือรอคอยกันมายาวนานมากกับ แชมป์นี้นะฮะสิบสองปีในครั้งที่ได้ตอนนู้นนะครั้งสุดท้ายที่เราได้ก็ตอนนั้นก็ซิโก้เนี่ยแกก็เป็นนักเตะ
แกยังเป็นนักเตะธรรมดา
นักเตะแล้วแกก็นำแชมป์นี้มา
ใช่ครับ
อ่าหลังจากนั้นแกก็หายไปสิบสองปีแกกลับมาเป็นมาด้วยมาดของโค้ช
อืม
อ้าวพาถ้วยชุดนี้กลับบ้านได้อีก
ครับ
ห่างหายมาห่างหายมาสิบสองปีแล้วมองกันว่าเขาพิพากษ์วิจารณ์กันว่าคนวงการบอลเนี่ยนะฮะบอกว่าถ้า มีผู้หลักผู้ใหญ่ในสมาคมไม่ไปวุ่นวายกับการทำบอลหน้ามากนักเนี่ยบอลไทยจะไปได้สวยกว่านี้
อืม
อันนี้เขาว่ากันนะไม่เกี่ยวกับผมนะอันนี้เรื่องจริงเลยนะฮะแต่แล้วก็ให้เด็กตัดสินใจให้คนรุ่นใหม่เขาทำกันเถอะเราพิสูจน์แล้วว่าซิโก้ แน่จริงๆคนไทยรักคุณครับนะฮะ
ถือว่าเป็นการจุดประกายให้ทีมฟุตบอลไทยได้มีความหวังที่จะการ
ใช่
อ่า
มุ่งเข้าไปสู่บอลโลกให้ได้ใน
ฮะ
และ
อนาคตข้างหน้า
เออ เหมือนกับน้องอะไร
และทำให้ลูกเด็กเล็กแดงก็หันมาเล่นบอลกันเยอะเลย
เนี่ยแล้วก็ทำให้เด็กสนใจแล้วก็แล้วมีฮีโร่ในดวงใจเยอะอย่างอ่าอะไรเมสซี่เจ
ครับ
เมสซี่เจ
อ่า
ตัวน
ตัวเล็กเลิย
ดเดียวนะฮะแกตัวนิดเดียวนี่คนไทยแล้วก็ได้นักเตะ
ครับ ผมชอบคนนี้นะผมชอบคนนี้
อ๋อผมก็ชอบคนนี้มีไหวพริบปฏิภาณมีความเป็นอ่ามีความเป็นนักเตะแล้วก็มีความอ่ากระตือรือร้นแล้วก็อยู่ในเกมที่ไม่ แล้วผมชอบฟุตบอลชุดนี้ที่อยากจะพูดเลยก็คือว่านักบอลชุดนี้เป็นนักบอลที่มุ่งมั่น
ครับ
ไม่ขี้แอกไม่ขี้โอเป็นการตั้งอกตั้งใจเล่นมุ่งมั่น ไม่เจ้าอารมณ์นี่แหละครับบอลไทยเราจะไปสู่อินเตอร์ได้
มันต้องประกอบด้วยนิสัยด้วยใช่ไหมคุณหยอง
ไป ไปโกอินเตอร์ได้ไม่ใช่เจ้าอารมณ์โมโหนังนักนักบอลทีมชาติสมัยก่อนๆเราก็ไม่อยากว่าใครเอ่ยว่าชื่อใครเป็นคนเจ้าอารมณ์พอมีชื่อเสียงหน่อยเจ้าอารมณ์เตะขวดน้ำเตะคนเอ่ออะไรอย่างนี้
อืม
อะไรหน่อยก็ไม่ได้
มันมัน อะไรหน่อยก็ไม่ได้เจ้าอารมณ์
คือ ตอนยังไม่ดังเนี่ยอะไรก็ได้แต่พอดังแล้วอะไรก็ไม่ได้ไง
อ่า ฮะฉัน
เหมือนวงการพวกเราเหมือนกันแหละ
อย่างตอนนี้เขากำลังแข่งกันทำความการเล่นลูกเกมที่ขาวสะอาดที่สุดนี่เราก็บอกว่าเวียดนามได้ไปนะฮะขาว
เออใช่ใช่ใช่
อืม
สะอาดเล่นดีเล่นไม่มีปัญหา
เอาเหรอ
อ่านะฮะ
ผมนึกว่ามาเลยได้
มาเลเองเขาก็เขาก็พัฒนาขึ้นมาคนไทยก็เป็นห่วงว่าโอ้โหคนไทยไปเชียร์อยู่กระจุกเดียวนอกนั้นมาเลหมดจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าจะมีเรื่องหรือเปล่า
ใช่
ก็ก็ไม่มีนะ
ปรากฏว่า ปรากฏว่า ทางมาเลเขาให้เกียรติพวกเรามากฮะ
ครับ
แล้วเขาก็ยอมรับว่าบอลไทยเราชนะจริงๆ
อืม
ชนะแบบขาวสะอาดจริงๆแล้วก็หนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวในทั้งในประเทศเขาน่ะว่าไทยชนะจริงๆทางสื่อมวลชนเขาว่ากันดี
สื่อมวลชนเขาว่ามางั้นนะ อ่า
แม้แต่พอเห็น
นะฮะอย่างข่าวเนี่ยข่าวของชาลีซับปุยเนี่ยอ่าซับปุยเนี่ยฮะโชว์การเต้นเนี่ยนะฮะมันก็
อ่า
เป็นเรื่องราวอ๋อมันเป็นคลิป
เอาเก่าเอาเก่า
อันเก่าพอเห็นว่าดังแล้วเนี่ยประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ชุบมือเปิบไง
อันเก่า
<laughs> ไม่ใช่คือเอามามาส่งเสริม
ไม่พูด
เอามา
กันมาส่งเสริม
เอามาส่งเออ
เสริม
กันนะว่า
พออะไรกระแสอะไรมาปุ๊บ
อ่าเด็กเขากำลังไปได้ดีคุณหยอง
เออ แล้วก็เอามาอย่างสามารถเออสามารถเขาทรายสมรักเนี่ย เอามาสามหมัดสามไม้น่ะ
เออ
ทำ
เอามาลองทำไมผมถามจริง
ตอนนี้เหรอ
เออไม่พูดถึงว่าสมัยก่อน
อ๋อสมัยก่อนเอาเขา
พอตามกระแสตามกระแส
กระแส
เออนะ
กระแสก็ก็ก็ว่ากันไปนะ
ก็ตอนนี้
<laughs> เอาไปว่านักมวยว่าตัวใครตัวมันนะ
ใช่ใช่
เอาเหอะเดี๋ยวสามเดี๋ยวเจอพี่มาดเจอเขาก็ต่อยผมเองแหละ
ผมก็ เอาเอาหวัดดีทีนึง
พี่ พี่มาดพี่ละนะเออน้องบาส
ขอโทษ เราพูดกันเล่นๆแย่กันเล่นอ่ามามาอีกข่าวหนึ่งแล้วกันคุณหยองหลังจากที่ไปชมฟุตบอลกันเรียบร้อยเขาบอกว่าสถานทูตไทยเตือนคนไทยไปญี่ปุ่นช่วงปีใหม่
หยอกกัน ฮะ อ่ะ โอ้โห
รับมือหิมะตกหนักเขาบอกว่า
เขาว่าตก
สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก สถานเอกอัครราชทูตบอกว่าแจ้งเตือนชาวไทยที่จะเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นในช่วงวันหยุดปีใหม่นี้ให้ติดตามรายงานสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด
ฮะ
เนื่องจากว่ากรมอุตุนิยมวิทยาประเทศญี่ปุ่นได้รายงานว่าในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับถึงวันที่เจ็ดมกราคมห้าแปดเนี่ยอาจจะมีหิมะตกในพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่นเรื่อยจนถึงช่วงแถบบริเวณภาคกลางและหิมะจะทับถมมากกว่าปีก่อนๆส่งผลให้การจราจรติดขัดนะฮะ
อ๋อนี่นะฮะ
ให้คนไทยเราระวัง
โอ้คนไทยไปก็อย่างว่า
ก็ระวังระวัง
ปีนี้มาจะน่ากลัวกว่าทุกปีว่าหิมะตกเยอะนะฮะ
เพราะว่าบ้านเราไม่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 เคยมีอย่างนี้เดี๋ยวไปแล้วมันจะรับมือไม่ไม่ถูกใช่ไหม
เยอะ ใช่
รับมือไม่ถูกแล้วก็ปรับตัวไม่ทันนะฮะเออ
อืมครับผมได้เหตุนี้สถานทูตจึงแนะนำให้คนไทยที่ไปพำนักในพื้นที่ดังกล่าวเตรียมความพร้อมโดยสำรองอาหารน้ำดื่มหลีกเลี่ยงการเดินทางไกลโดยรถยนต์รวมทั้งติดตามรายงานสภาพอากาศประกาศเตือนภัยจากทางการอย่างใกล้ชิดและสำหรับนักท่องเที่ยวโปรดติดตามรายงานสภาพอากาศที่หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงภัยในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยนะครับ
ฮะ อืม อ่ะ
ที่ญี่ปุ่นนี่มีรถรถไฟฟ้าเยอะ
ฮะ
ครับ
นะหมายว่าเขาเขาไม่อยากให้เอารถยนต์ส่วนตัวไป
ก็อันตรายฮะญี่ปุ่นเวลาถึงเวลาหน้าสิเขาเรียกว่าอ่าหิมะตกอย่างนี้เขาก็จะมีเปลี่ยนยางรถทั้งหมดในทั้งประเทศเลยนะเป็นยางที่เกาะ
ใช่เอาไปแล้วมัน
เป็น
เป็นไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ
ใช่
ครับไอ้ที่เกาะถนนในช่วงหิมะตกเนี่ยนะ
ที่เกาะถนนนะฮะ อย่างบ้านรถบ้านเราไปขับไม่ได้หรอก
ดูดอกใหม่ๆ โอ้ลงน้ำเลย
<laughs> มันขับไม่ได้มันจะลื่นอะไรมันเนี่ย
<laughs> ยาง
อ่าก็ใครมีโครงการที่จะไปญี่ปุ่นตอนนี้ก็เนี่ยเนี่ยครับเราก็เอาข่าวมาแจ้งเตือนกันอย่างนี้นะ
ยางรถบ้านเราเนี่ย ใช่
อันนี้อีกข่าวหนึ่งเขาบอกว่าจีนเข้าสู่ยุคขาดแคลนผู้หญิง
ครับ
โอ้
ชายหนุ่มส่อแววไร้คู่เพียบ
อ๋อเหรอ
ไม่สาวจีนมาอยู่เมืองไทยเยอะไปหรือเปล่าไปอยู่ต่างประเทศเยอะกันมั้ง
มันเป็นไปได้นะเพราะว่าอย่างเมืองไทยเราลองลองยังผ่านป้ายรถเมล์ลองนับ
เออ จริงๆไม่
ใช่
ดูสิ
ขาดแคลนหรอกสาวหญิงสาวจีนเยอะแถวนวราชก็เยอะเออ
โอ้เยอะเลยอ่ะ
เออ
ผมไปเจอหลายที่
เขามาทำทองกันเหรอ
เขามาทำงานกันเนี่ยเยอะๆเสียงเพียงเสียงเสียงพักเนี่ย
เขาว่าเราขายทอง
เออ
เออขายอยู่ร้านทองแต่เนี่ยแต่ผมก็เราจะบอกว่าจีนอ่ะขาดผู้หญิงผู้หญิงน้อยกว่าผู้ชายแต่เมืองไทยเราผู้
เออ ผู้หญิงน้อยกว่า
ผู้ชายน้อยกว่าผู้หญิงนะ
น้อยกว่าผู้หญิง
เออ
อันนี้ด้วยความรู้สึกของผมเองนะมันตามสถิติยังไงไม่รู้แต่ผม เคยสังเกตตามป้ายรถเมล์
โอ้
ลองลองนับดู
เออ
ผู้หญิงเจ็ดผู้ชายสามอะไรเงี้ย
จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
เออ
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 แล้วไอ้ที่สามผู้ชายมันจะเป็นผู้ชายแท้สักเท่าไหร่ยังไม่รู้อะไรเงี้ย
สักกี่คนเออใช่อาจจะไม่ใช่ผู้ชายก็ได้นะนะ
อาจจะเปลี่ยนแปลงไปสักสองคนเหลือแท้อยู่คนเดียว
เอาลองอ่านลองอ่าน
เออ
สำนักข่าวบูม
เบิก
เบิร์กนะฮะเปิดเผยว่าบรรดาชายหนุ่ม ในหลายพื้นที่ของจีนนะฮะกำลังประสบปัญหาขาดแคลนคู่ชีวิต
คู่ชีวิต
หาเจ้าสาวสักคนมาแต่งงานเคียงข้างกายไม่ได้นะฮะโอ้โหเพราะว่ารสนิยมนะฮะ รสนิยมในการมีลูกชายแท้ๆทำให้ตอนนี้ผู้ชายจีนขาหลายรายนะต้อง
อ๋อ
ต้องติดต่อ
ติดต่อ
สาวเวียดนามอะนะ
เอเย่น
ใช่เอเย่นเวียดนาม
มันต้องติดต่อเอเจนซี่จากเวียดนามเนี่ยนะฮะ
ให้สรรหาผู้หญิงที่เหมาะสมเป็นการ
ให้เอา
import เพื่อเติมเติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย
เออ
อ๋อ
แต่หลายรายก็ยังถูกชิ่ง
เออ
คือคนจีนในสมัยก่อนเนี่ยคุณหยองเขานิยมมีลูกผู้ชาย
ฮะ
ใช่
โอ้ใช่
ถึงกับมีเรื่องเล่าขานมาว่าถ้าบ้านไหนมีลูกผู้หญิงเนี่ยนะต้องซ่อนนะ
อังซอดนู่นน่ะ
เก็บเลย
ซ่อนเพราะว่าเขาว่ามีการ
เออ
ฆ่าทิ้งหมีป่ะผมไม่รู้นะอันนี้อันนี้ฟังเขาเล่ามา
โอ้ยไม่ไม่ไม่มีไม่มีโอ้โห บ้าแล้วล่ะใครจะมาฆ่าลูก
เออ
ไม่ใช่
แม่
ไม่ใช่พ่อแม่ฆ่าไง
เออเออ
รัฐบาลในยุคนู้นอะอะไรเงี้ย
โอ้รัฐบาลยุคก่อน
เออผมไม่รู้นะอันนี้มันมันเขาเล่าเขาว่ากันมาก็ไม่ได้ตามข่าวอย่างจริงจัง
เออเออเขา เออจริงๆผมว่ามันไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะ
อ่าอันนี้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 
อืมเช่นในหลายในเช่นในไหนหมู่บ้านอ่าตามชานเมือง
เก๋าว่า
อ่าหานตาหานตาลนะฮะบรรดาผู้ชายที่กำลังจะมองหาสาวๆในเมืองเดียวกันมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ยจะต้องเสียเงินกว่าสองล้านบาท
โอ้
อืม
สองล้านบาทเลยฮะพอๆกับ
โห
ครับ
ราคาบ้านนะฮะ
อ๋อ
อืม
โอ้โห
<laughs>
ทำไมไม่เอาคนผู้หญิงบ้านเราไปขายให้เขาบ้างเนาะ
โอ้โห
มัน อันนี้อันนี้ที่เวียดนาม
นี่พูดอย่างนี้จะคิดเอาเมียไปขาย
เออแม่ถ้าเมียพวกเราเซ้งได้นี่ถ้าจะดีเหมือนกันนะ
เนี่ยพวกเราได้สักหกร้อยห้าสิบก็หรูแล้ว
โอ
เออ้
นอกจากนั้นก็ยังติดต่อเอเจนซี่หาคู่ import คู่ชีวิตเจ้านามโดยใช้เงินเพียง หกแสน บาทเท่านั้น
เออ
ถือว่าถูกกว่าแต่งงานกับอ๋อหมายถึงแต่งงานกับคนจีนด้วยกันจะมีค่าสินสอดประมาณสองล้านแต่ถ้าจะไปแต่งงานกับสาวเวียดนามก็จะมี
เออ
ค่าสินสอด หกแสน บาทนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ถูก ที่กับคนจีนด้วยกันเพราะว่าคนจีนอ่ะหายากไง
หายาก
อย่างไรก็ดีชายหนุ่มหลายคนก็ต้องเจ็บช้ำกับเหตุการณ์ไม่คาดคิดเพราะว่าวันดีคืนดีสาวเวียดนามผู้ที่จะมาเป็นภรรยาของหนุ่มจีน
เออ
ได้ รวมแล้วกว่าร้อยรายได้หายไปพร้อมกับเอเจนซี่คือเหมือนเหมือนมามาหลอกอะไรเงี้ยนะ
มาหลอกเลยอะนะฮะ
เออ
พอได้เงินได้ทองก็หายแวบ
ใช่
ส่วนชายหนุ่มที่ไม่มีเงินฐานะยากจนก็ไม่ต้องพูดถึงละ
ฮะ
พวกเขาเนี่ยต้องกลายเป็นโสดไม่มีหญิงสาวคู่ใจจากภาวะประชากรชายมากกว่าประชากรหญิง โดยเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาทางการจีนได้เปิดเผยว่าประเทศจีนมีประชากรชายมากกว่าประชากรหญิงถึง
อืม
สามสิบสามจุดแปด ล้านคน
โอ้ไม่ใช่น้อยเลยอะ
อือหือ
มันก็ไม่สมดุลกันนะ
โอ้โหไม่สมดุลจริงๆฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเป็นผมแต่แต่ทำไมสาวจีนมาอยู่บ้านเราเยอะ
เออ เอาอีกแล้ว
<laughs>
ไอ้ที่ตึกสูงๆอะไรตรงนั้นใช่ไหม
<laughs>
เออไอ้เป็นเป็นไนท์คลับหรืออะไรที่เราเคยไปเล่นตลกกันเป็นคาเฟ่
อ่า เยอะไปหมดอ่ะอย่าไปพูดเลยอย่าไปพูดเลย
ซอยซอยมังกรนะนะ
มีทั่วไปหมดแถวไหนแถวฝั่งทนชานเมืองอะไรเยอะแยะไปหมดเลยทุกที่อ่ะ
เมื่อก่อนนี่เยอะเลยแหละ
จริงอะ
เออยิ่งนวดยิ่งนวดแผนโบราณนี่ก็เยอะ
ทำไมไปรู้เขาเนี่ย
ก็ไปมา
โอ้ยอมรับสภาพ
ก็ไปมาตามที่สังเกตมาบางทีเราไปหานายไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยไงเออบางทีเราไปอะไรเงี้ยไปกินข้าว
เออ อืม
เออ
กินข้าวต้องไปกินข้าวกับสาวจีนด้วยไง
อะไร
<laughs> คือเราไปกินข้าวใกล้ๆแล้วเราก็ตามที่สังเกตนะเออก็จะเยอะมากเลย
อืม อืม เอออ้าว
อืม
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นด้วยทั้งนี้สำหรับเหตุสาเหตุที่ทำให้จำนวนประชากรชายมากกว่าประชากรหญิงอย่างมากเช่นนี้ก็เพราะว่ารัฐบาลจีนสนับสนุนนโยบายลูกคนเดียวเพื่อควบคุมจำนวนประชากรทำให้ชาวจีนจำนวนมากเลือกเพศของลูกที่เกิดมา
โอ้ ให้เป็นผู้ชาย
ด้วยการทำแท้งยังไงพอพออัลตราซาวด์พบว่าลูกในท้องเป็นหญิงส่งผลให้อัลตราซาวด์เกิด
อืม
การอะไรเนี่ยของทารกเพศชายในจีนนั้นอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดจุดหก คนต่อทารกเพศหญิงร้อยคน
โอ้โห
อ๋อคือคือรู้ว่าเป็นผู้หญิงนี่ทำแท้งเลยเออ
พอพอพอ ทำแท้งเลยโอ้โหตายแล้ว
นี่ไงนี่ไงที่ผมผมว่าเนี่ยมันก็เข้าเขาอยู่เหมือนกันนะคุณหยองนะ
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าคลอดมาแล้วโตแล้วก็มา
ฮะ
ไม่ไม่ใช่
ฆ่ามาแกงกันอย่างนั้น
อืมโอ้ไม่ไหวแล้ว
มันก็ไม่ไหวอะนะ
ทำตั้งแต่ตอน
แต่ว่าอย่างนี้ก็ไม่ดีอะก็ผิดถือว่าผิดศีลธรรมถ้าบ้านเราก็ต้องบอกว่ามันก็ผิด
มันก็บาป ถ้าบ้านเราเนี่ยโอ้ยบาปมหาศาล
อ่ะ
บาปก็แหละ
เลย
โอ้
อ่า
น่าเศร้าใจเหมือนกันเนาะเอาละครับวันนี้แหม เวลาหมดหมดเวลาอีกแล้วล่ะครับ
จะไปหาสาวจีนอีกแล้วสิ
วันนี้อ่านกันเพลินๆจะไปดูสาวจีน <laughs>
เออ
อ้าวระมัดระวังกันนะครับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขขอบคุณทุกท่านที่
เออ ครับ
ติดชมรายการของพวกเราวันนี้ไปกันก่อนนะครับหยองลูกหยีครับ
ครับผม นักกล้วย
ผมยอดนครนายกครับ
นักกล้วยเชิญยิ้มครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ